ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้นะฮะท่านผู้ชมถือว่าท่านผู้ชมที่เปิดมาเจอคลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะฮะในการรับชมในการตัดสินใจนะฮะที่จะ ปฏิบัติตามคลิปนะฮะอย่าง เชื่อใจกันผมไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกันนะ อ่าคลิปนี้เป็นคลิปการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับ ผมจะสอนท่านผู้ชมเนี่ยให้รักษาตัวเองนะฮะให้หายจากอาการทรมานจากหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ อันนี้ เราก็ต้องคุยกันก่อนนะครับว่า หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนั้นเนี่ยอาการมีเช่นไรนะครับ อาการของหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับท่านผู้ชม จะมีอาการปวดหลังครับบางคนก็ปวดมากเลยนะครั้งแรกบางคนก็ปวดปวดไม่เมื่อยไม่มากนะฮะปวดนิดหน่อย แต่มันจะมีอาการลามครับท่านผู้ชมคือลามไปที่ก้นกกฮะหรือไม่ก็แก้มก้นแล้วแต่นะบริเวณนั้นนะครับ จากนั้นก็ล้าวลงขาครับมีอาการปวดขาอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ชาที่ฝ่าเท้านะครับ ชาที่ฝ่าเท้า ขนาด ชาขนาดที่ว่าไม่รู้สึกเลยนะครับจะรู้สึกว่า เหมือนเท้าตัวเองเนี่ยมันหนามากๆเลยนะครับเหมือนหนักสักสามสิบโลนะฮะ จะรู้สึกแบบนั้นนะครับแล้วก็จะทรมานมากครับในตอนเช้านี่ทรมานหนักเลยนะครับ คราวนี้ ไออาการเหล่านี้เวลาเป็นแรกๆอ่ะมันยังอาจจะใช้ชีวิตปกติได้นะครับแต่มันก็จะรำคาญใจหน่อย แต่ถ้าเป็นหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยมันจะปวดมากนะผู้ชมปวดขนาดที่ว่า เอ่อต้องต้องนั่งอ่ะเดินไปสักประมาณสิบเก้าเนี่ยต้องนั่งแล้วนะปวดจัดนะต้องนั่งนะ บางคนนั่งเอาไม่อยู่นะนั่งก็ยังไม่หายนะครับต้องนอนครับนอนถึงจะเบานะครับ พอมีอาการที่ลุกลามมากขึ้นเราก็จะหาวิธีรักษากันแล้วนะผู้ชมก็ไปหาหมอนะส่วนมากก็ไปหาหมอ ไปหาหมอเสร็จหมอก็อาจจะวินิจฉัยให้ไปนู่นไปนี่นะครับแล้วก็ให้ท่านทานยานะ ยาส่วนมากเป็นยาแก้ปวดยาคลายเส้นนี้นะครับมันก็จะช่วยให้ท่านนั้นหายปวดไปบ้างนะครับในช่วงแรกๆนะครับ แต่เมื่อเรา ผ่านไปสักระยะหนึ่งอะนะฮะเมื่อเรายังทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นมากขึ้นนะครับอาการจะมากขึ้น ยาที่กินไปก็จะช่วยได้แค่บรรเทานะ มากขึ้นขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าปวดจนร้องไห้นะผู้ชม ปวดจนนอนไม่หลับฮะตื่นแต่เช้าเลยเพราะความปวดนะทรมานแบบบอกใครไม่ได้นะครับนี่คืออาการของหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ซึ่งมันก็ หลายคนก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนั้นนะถ้ามีอาการใกล้เคียงอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็ไปหาแพทย์ครับปรึกษาแพทย์และให้ท่านเนี่ย ทำการเอ็กซเรย์หรือทำ เอ็ม อาร์ ไอ ให้ชัวร์เลยฮะว่าเป็นหรือเปล่านะ ถ้าหมอบอกว่าเป็น หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นก็มาทำตามคลิปที่ผมจะสอนดังต่อไปนี้นะฮะท่านผู้ชมจะอาการดีขึ้นเรื่อยๆอาการปวดอาการชาทรมานจะค่อยๆหายไปนะฮะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะผู้ชม ผมเนี่ยคือผู้ป่วยติดเตียงนะฮะผมเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นติดเตียงประมาณสี่เดือนท่านผู้ชมขยับเขยื้อนไม่ได้เลยครับนอนนะนอนอย่างเดียวนะเข้าห้องน้ำก็ต้องลากตัวเองไปเข้าคานไปเข้านะกินข้าวต้องนอนกินนะนั่งไม่ได้นั่งก็ปวดครับลุกขึ้นนั่งเนี่ยเหมือนกับว่ากระดูกทิ่มกันนะจึ๊กโอ๊ยปวดก็นอนยาวเลยครับนอนติดเตียง สามสี่ เดือนไม่มีงานทำนะ เป็นภาระต่อสังคมเป็นภาระต่อครอบครัวทันทีเลยนะครับ แล้วผมก็ปฏิบัติท่าที่ผมจะสอนท่านผู้ชมต่อไปนี้นะห้าท่านอนทำนะและหนึ่งท่ายืนทำทำให้ครบหกท่าครับท่านผู้ชม ก็จะกลับมาหายได้นะครับแต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะอย่างน้อยก็ สองสาม เดือนนะฮะคนที่เป็นหนักๆนะแต่ถ้าคนเป็นไม่มากก็ไม่นานนักครับก็หายนะครับไม่นานนักก็หายนะครับอ่ะ คราวนี้ท่านผู้ชมก็รู้แล้วว่าอาการเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมหลายคนดูอาจตกใจเฮ้ย โหอาการเหมือนที่พูดเลยเนี่ยมันจะเป็นเปล่าวะเนี่ยเราเป็นหรือเปล่าวะเนี่ยก็อย่าเพิ่งตกใจเพิ่งกังวลใจไปนะครับเป็นได้ก็หายได้นะครับ มาคราวนี้ มันเป็นได้ยังไงเราจะได้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับเราจะได้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยชื่อบอกอยู่แล้วนะครับว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ หลังเราจะมีกระดูกครับหลายสิบข้อนะฮะแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีวุ้นนะฮะรองกระดูกไว้นะครับซึ่งไอ้วุ้นตัวนี้เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกครับหมอนรองกระดูกนะฮะ มันเป็นตัวเจ้าปัญหาเลยครับเพราะมันจะคั่นกระดูกไว้หน้าที่ของมันก็คือทำให้กระดูกนั้นอ่าไม่ชนกันเหมือนโชคอัพเหมือนโชคอัพเวลารับน้ำหนักเยอะเนี่ยมันก็จะลงไปเงี้ยเป็นยืดหยุ่นนะเป็นวุ้นนะครับแล้วก็โยกตัวซ้ายขวาก้มลงเนี่ยไอ้วุ้นตัวนี้ครับบังคับประคองให้กระดูกสันหลังนั้นทำตัวอ่ามีประสิทธิภาพนะครับคราวนี้ วันดีคืนดีครับท่านผู้ชมไอ้หมอนที่อยู่รองกระดูกเนี่ย มันไหลออกไปครับท่านผู้ชมมันไหลออกไปฮะ มันเป็นวุ้นไงมันไหลออกไปได้ครับมันไปทับเส้นเลือดครับไปทับเส้นประสาทส่วนมากก็จะทับสองเส้นนี้มันคู่กัน พอทับเส้นเลือดเส้นประสาทก็จะมีอาการที่ผมบอกครับเลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงขาครับทับมากเข้าเลือดไม่ไปเลี้ยงขาขาจะชาครับ ใครปล่อยไว้นานๆเนี่ย มันจะชาขนาดที่ว่าขาเล็กลีบลงไปเลยนะครับพอเราขาเทียบกันดูเนี่ยขาจะลีบลงไปข้างหนึ่งนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีสภาวะอ่อนแรงครับคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่นเองนะครับซึ่งมันอันตรายมากเลยนะครับ ส่วนถ้าทับเส้นประสาทด้วยเนี่ยมันก็จะมีอาการเจ็บปวดทรมานที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับอ่ะคราวนี้ มันไหลออกไปเนี่ย ได้อย่างไรนะฮะมันไหลออกไปเพราะว่าฟังให้ดีนะฮะเราต้องระมัดระวังเลยนะมันไหลออกไปได้เพราะว่าเราทำอะไรซ้ำซากเกินไปครับท่านผู้ชม เช่นเรานั่งทำงานนานเกินไปครับเรานั่งทำงานอะไรก็ตามครับที่นั่งหลังค่อมอ่ะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วติดต่อกันเป็นระยะเวลาห้าปีถึงสิบปีเนี่ยโอกาสเป็นสูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะ อ่าฟังไม่ผิดนะครับสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆนะครับนั่งทำงานออฟฟิศนะฮะทั้งเขียนแบบนะฮะ อะไรก็ตามนั่งขายของตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมดนะครับ แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้านะครับที่นั่งขัดสมาธิแล้วภาวนานั่งสมาธินั่งสวดมนต์เนี่ยครับถ้าเกิดพระสงฆ์องค์เจ้านั่งแล้วหลังค่อมเนี่ยโอกาสเป็นก็สูงเหมือนกันนะครับถ้าไม่นั่งหลังตรงอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงการยืนนานด้วยครับท่านผู้ชมยืนนานนะฮะ ยืนอะไรก็ตามที่ยืนนานยืนหนึ่งยืนครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสี่ ชั่วโมงและติดต่อกันเป็นระยะเวลา ห้า ปีถึง สิบ ปีอย่างที่ผมบอกมีโอกาสเป็นสูงครับ ช่างตัดผมนะมีโอกาสเป็นสูงนะช่างเสริมสวยเนี่ยมีโอกาสเป็นสูงนะครับ ชาวสวนกรีดยางอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีโอกาสเป็นสูงแล้วก็กรรมกรพวก ใช้แรงงานก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆจะเป็นง่ายสุดนะฮะก้มๆไปยกของเนี่ยก้มเงยก้มเงยทุกวันเนี่ยโอกาสเป็นมากสุดนะครับเพราะว่ามันทำให้กระดูกหลังงอง่ายนะครับ โอเคไหมเก็ตไหมเข้าใจแล้วไหมว่า เพราะงานประจำนี้เองทำให้หมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาททำให้เรามีอาการดังนี้นะครับ อ่าอันสุดท้ายครับคืออุบัติเหตุคือการกระแทกครั้งเดียวอันนี้คือโชคร้ายนะครับอุบัติเหตุอะไรก็ตามเกิดการกระแทกท่านผู้ชมตกจากที่สูงรถล้มอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาครั้งเดียวครับบึกไปได้เลยนะครับถ้าโชคร้ายกว่านั้นก็คือการไอกับจามครับไอกับจามฟังไม่ผิดนะฮะ มีวัยรุ่นหลายคนนะครับ แปรงฟันอยู่ดีๆนะฮะแล้วไอครับ <coughs> ตอนเช้าไปเลยนะฮะอายุไม่เท่าไหร่ก็เป็นแล้วเห็นไหมครับจามฮะ จามครับฮัดชิวอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นมัน แล้วแต่นะฮะแล้วแต่โชคชะตานะครับอ่ะครบกระบวนการละที่ผมเล่าไปนะลองไปสังเกตดูนะว่าเราเป็นหรือเปล่านะครับมาถึงวิธีรักษาแล้วท่านผู้ชม หลายต่อหลายคนเนี่ยดูคลิปนี้ไปแล้วอ่ะ เอาไปปฏิบัติกันอย่างมากเลยนะครับเพราะผมเนี่ยลงคลิปใหม่ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะจะลงอย่างเงี้ยเรื่อยๆทุกเสาร์อาทิตย์ท่านผู้ชมเข้ามาชมได้นะครับ แต่ละคลิปเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับนะจากท่านผู้ชมเนี่ยที่เอาไปทำปฏิบัติแล้วเนี่ยเขาทำแล้วเขาดีขึ้นเขาทำแล้วเขาหายนะลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนที่จะตัดสินใจทำก็ได้นะครับท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าเออเขาทำแล้วมันหายจริงนะมันดีจริงนะครับ มาคราวนี้วิธีการที่รักษาท่านผู้ชม เมื่อหมอนรองกระดูกที่เราพูดถึงเนี่ยมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับการที่จะทำให้หายเราจะต้องทำให้มันนั้นนะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทนั่นก็คือดึงมันกลับมาที่เดิมครับดึงมันกลับมาที่บล็อกเดิมครับถามว่าดึงกลับมาได้ยังไงเราจะต้องง้างกระดูกสันหลังออกครับให้มันดังฮะ เมื่อเราง้างกระดูกสันหลังออกมันจะมีเสียงดังนะครับดังกรึบเหมือนลูกระนาดครับดังกรึบนี้แสดงว่าง้างหลายข้อ พอมันง้างออกปุ๊บเนี่ยหมอนรองกระดูกที่ไหลมามันจะไหลกลับมาที่เดิมครับเพราะมันมีรากใยของมันอยู่ครับมันเป็นวุ้นนะมันก็จะไหลกลับที่เดิมนะครับเก็ตไหมฟังแล้วเข้าใจเนาะอ่านี่ง่ายๆเลยนะครับมันจะดึงกลับมาได้นะครับมาดูครับว่าวิธีดึงกระดูกสันหลังให้ลั่นออกจากกันนั้นในแนวตรงนะถ้าลั่นในแนวบิดเนี่ยมันจะไม่ได้ผลนะครับแต่ถ้ามันลั่นในแนวตรงกรึบเนี้ยมันได้ผลนะฮะถ้าแนวบิดซ้ายบิดขวาจะไม่ได้นะอ่ะดูนะครับ ท่านอนทำนะฮะห้าท่าเหมาะมากสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงนะฮะใครที่นอนติดเตียงอยู่นะครับจะมีหลายท่านนะนอนติดเตียงและไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นะครับทำห้าท่านี้นะประมาณสามเดือนครับท่านจะลุกขึ้นมาได้นะครับแต่ต้องพยายามทำให้ได้นะครับท่าไหนทำไม่ได้ข้ามไปนะฮะท่าไหนทำไม่ได้ข้ามไปก่อนนะฮะทำไปให้ครบห้าท่านะฮะแล้วค่อยกลับมาย้อนเก็บรายละเอียดเอานะครับว่าอันไหนที่เราทำไม่ได้แล้วก็ค่อยกลับมา ทำให้มันได้นะครับท่าที่หนึ่งฮะ ก้มไปอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมนอนราบนะครับแล้วก็ชันสองนี้นะฮะ ค้างไว้สามสิบวินาทีนะครับค้างไว้สามสิบวินาทีนะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับแต่อย่าต่ำกว่าสามสิบวินะครับ คนที่ไม่เป็นทำแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่คนที่เป็นทำท่านี้รับรองครับ ร้องแน่นอนนะทรมานนะครับเพราะว่า กระดูกหลังมันงอเงี้ยมันทำให้ท่านผู้ชมปวดทรมานจะร้อนผ่าไปทั้งตัวนี่คือท่าที่หนึ่งนะครับพอครบสามสิบวินาทีก็พักครับ ทำตอนไหนบ้างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาได้ก็ดีมากนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับทำตอนอยู่บ้านตอนไหนก็ได้ที่อยู่บ้านครับเช้ากับเย็น อ่ะ นี่ครับท่าที่หนึ่งผ่านไปนะครับท่าที่สองครับเอามือแตะนี่ครับทรมานกว่าท่าที่หนึ่งเลยนะท่าที่สอง หลายท่านทำท่าที่สองไม่ได้เห็นไหมให้สะดือพ้นพื้นนิดเดียวครับแล้วค้างไว้อย่างนี้นะครับ สามสิบวินาทีนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ได้แต่อย่าน้อยกว่าสามสิบวินะครับ อย่ากั้นลมหายใจเคล็ดลับนะครับทุกท่าเลยทั้งหมดหนึ่งถึงห้าท่านอนทำจนไปถึงท่าที่หกยืนทำนั้นห้ามกั้นลมหายใจห้ามเกร็ง ลำตัวเด็ดขาดนะครับเอาก็ทำไปนะครับท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ทรมานมากหลายคนทำไม่ได้นะทำไม่ได้ข้ามไปก่อนนะครับอ่ะ ค้างไว้สามสิบวินะครับแล้วก็พอนะครับ ใครที่เป็นท่าอ่าเป็นโรคนี้อยู่นะทำท่าที่สองนี่เอาเหอะตกนรกนะโคตรทรมานโคตรเจ็บ ก็ผ่านไปแล้วท่านผู้ชมสองท่าไม่ยากไหม พยายามทำให้ได้ทุกวันนะครับอย่าไปขี้เกียจทำถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจทำมันจะหายช้านะครับ ท่าที่สามก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหทำไม่ไหวอ่ะ ปวดหัวเข่า พยายามท่านผู้ชมอดทนค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็ได้อ่ะท่าที่สามนะครับยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งนะเงี้ยชันเข่าขึ้นมานะครับ อีกข้างหนึ่งครับเอาไปไขว้ครับ ข้างไหนเอาไปไขว้ข้างนั้นให้พับเพียบลงครับพับเพียบอย่างนี้นะ พอพับเพียบเสร็จปุ๊บ จะมีอาการปวดไปหมดเลยนะปวดทั้งเข่าปวดทั้งเอ็นร้อยหวายปวดทั้งเอวนะฮะปวดไปถึงลำคอด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับอ่ะเขย่าครับสามสิบครั้งนับไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเกิดเขย่าไม่ไหวให้เอามือครับช่วยเขย่าฮะเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำแรงๆนะครับทำแรงๆอ่ะพอครบได้ข้างหนึ่งสามสิบครั้งก็อีกข้างหนึ่งครับ ข้างไหนไขว้ข้างนั้นพับเพียบลงไปนะครับแล้วก็เขย่าครับท่านผู้ชมจะตึงนะตึงเส้นเอว ตึงไปหมดเลยครับเขาเรียกว่าเส้นข้างมันจะตึงมากนะครับถ้าใครทำเก่งๆทำแรงๆแล้วเนี่ยมันจะมีกระดูกสันหลังเคลื่อนนะมันจะยินเสียงดังกรึบนะท่านจะโล่งนะครับ ก็ทำไปครับให้ครบสามสิบครั้งนะฮะ มากกว่าสามสิบได้ไหมได้ครับอย่าต่ำกว่าสามสิบนะฮะอย่าต่ำกว่าสามสิบก็ทำไปนะครับท่าที่สามผ่านไปแล้วง่ายไหมครับอ่า พยายามนะครับคนที่ทำท่าที่สามแล้วก็มีอาการหายเลยเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับ มาดูท่าที่สี่นะท่าที่สี่ทำให้คนหายมาเยอะแล้วนะครับ ท่าที่สี่ท่านผู้ชมไปนอนชิดติดเตียงเอาก้นชิดติดเตียงนะครับเอาขาพาดเตียงครับถ้าไม่มีเตียงก็เอาเก้าอี้มาพาดนะครับจากนั้นให้ท่านผู้ชมใช้นิ้วนะชิดติดกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดันไปที่หน้าขาครับตรงง่ามขาแล้วก็ แขนตรงนะฮะดันออกไปให้แขนตรงฮะมันจะดึงออกนะฮะค้างไว้สามสิบวินะท่านผู้ชมค้างไว้สามสิบวินะฮะอย่าอย่าน้อยกว่านี้นะให้ได้สามสิบวินะครับ อย่ากั้นลมนะฮะให้ดันแขนให้ตรงแบบผมนี่ฮะตันอย่างเงี้ย อ่าพอครบสามสิบวิปุ๊บก็พอครับจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ อ่ามันจะรู้สึกสบายตัวละแล้วก็ท่าที่สี่ก็ผ่านไปแล้วนะท่านผู้ชมนะต่อไปเป็นท่าที่ห้านะท่านผู้ชมท่าที่ห้าเราจะเริ่มลุกขึ้นมาแล้วนะครับลุกเริ่มลุกแล้ว อ่ะท่าที่ห้าครับท่านผู้ชม ท่าที่ห้าเนี่ยเราจะลุกขึ้นมานั่ง บนส้นเท้าเราอย่างนี้นะฮะจากนั้นนะครับท่านผู้ชมให้ทำนิ้วแบบเมื่อกี้ชิดติดกันนี้นะครับโดยให้ใช้สันแม่มือเนี่ยไว้ที่ขอบกางเกงในนะครับแล้วก็อุ้งมือเนี่ยดันหน้าขานะครับเหมือนท่าที่สี่เมื่อกี้เลยครับอย่างนี้ฮะดันไว้อย่างนี้นะครับแขนจะต้องตรงนะแขนต้องตรงทั้งสองข้างอย่าให้งอนะครับ มันจะยากมากเลยนะแขนตรงเนี่ย พอแขนตรงอย่างนี้เสร็จปุ๊บยกก้นขึ้นจากส้นนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะฮะแล้วก็ให้ โยกอย่างนี้ครับให้ได้สามสิบครั้งนะครับจะนับไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำให้ครบสามสิบครั้งอย่ากั้นลมหายใจนะครับโยกอย่างนี้ พอครบสามสิบก็พอครับ ก็พอ พยายามโฟกัสไปที่แขนนะครับขอให้แขนท่านตรงไวๆนะฮะ แรกๆแขนจะงอบ้างไม่เป็นไรครับค่อยๆฝึกไปนะครับอ่ะครบแล้วห้าท่าไวไหมท่านผู้ชม ห้าท่าเนี่ย ถ้ารวมเวลากันแล้วเนี่ยห้าท่า ไม่ถึงห้านาทีนะท่านผู้ชม นะฮะไม่ถึงห้านาทีเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถทำอยู่บ้านได้เลยนะฮะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาได้ยิ่งดีนะครับใครมีเวลาก็ทำตอนอยู่บ้านนะครับแค่ห้านาทีเนี่ยท่านผู้ชมอย่าบอกนะว่าท่านผู้ชมไม่มีเวลา ไม่ได้นะห้านาทีเพื่อสุขภาพของเราน่าจะทำได้นะครับ ผมกำลังใจให้พยายามทำนะฮะอ่ะพอทำครบห้าท่าไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกดีมากเลยท่านผู้ชมบางคนก็จะทรมานในตอนแรกในอาทิตย์แรกในเดือนแรกก่อนแต่พอทำจนคุ้นชินไปปุ๊บเนี่ยเอาเหอะเริ่มเก่งเริ่มชำนาญอาการจะดีขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับท่านผู้ชมจะดีเหมือนเพื่อนๆในคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ ค่อยๆทำไปนะฮะพอท่านผู้ชมทำครบเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่เกิน สามสี่ เดือนท่านผู้ชมจะลุกขึ้นมายืนได้อันนี้สำหรับเฉพาะผู้ป่วยที่ติดเตียงนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ติดเตียงทำได้ไหมทำได้ครับมันก็ดีขึ้นนะมันก็ดีมากๆเลยนะนะสำหรับคนที่เป็นไม่ขนาดติดเตียงนะก็ทำท่านอนก็ได้นะครับต่อไปเป็นท่ายืนท่ายืนนี่เป็นท่าที่สำคัญที่สุดนะครับผมบอกก่อนนะว่าท่ายืนเป็นท่าที่สำคัญที่สุดเพราะท่ายืนนั้นเป็นท่าที่ใช้ไว้รักษาโดยเฉพาะสำหรับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับใครที่ทำท่ายืนได้นั้นโอกาสหายเนี่ยมันสูงสูงมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันยากนะฮะมามาดูกันนะครับว่าท่ายืนทำยังไงนะครับ ผมจะปรับกล้องหน่อยนึงฮะ อืม โอเค น่าจะเห็นผมเต็มตัว อ่ะดูท่ายืนกันท่านผู้ชม ท่ายืนเนี่ยท่านผู้ชมเราจะ ทำงี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยยืนแบบนี้นะฮะแล้วก็อ้าขาออก อ้าขาออกสี่สิบห้าองศานะครับจากนั้นท่านผู้ชมให้ใช้มือชิดติดกันแบบเมื่อกี้เลย ท่าที่สี่ที่ท่าที่ห้านะเหมือนกันนะมือชิดติดกันนิ้วชิดติดกัน ให้สันแม่มือเนี่ยสองข้างเอาไว้ที่ขอบกางเกงในนะฮะแล้วใช้อุ้งมือดันที่หน้าขานะครับนี่ฮะดันหน้าขาเห็นไหมขอบ ชนกางเกงในขอบเกงในอ่ะสันแม่มือจากนั้นท่านผู้ชมก้มหน้าลงไปนะก้มตัวลงไปพูดผิดก้มตัวลงไปโดยที่ให้แขนทั้งสองข้างนั้นตรงค้ำยันตัวเองนะครับ ดูนะฮะ ก้มไปปุ๊บแขนตรงเห็นไหมซ้ายตรงขวาตรงนะฮะตรงค้ำยันตัวเองแบบนี้นะฮะ แล้วก็โยกครับให้ได้สามสิบครั้งนะครับ โยกเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้าท่านผู้ชมทำแบบนี้ให้ได้สามสิบครั้งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมทำอย่างนี้นะฮะ สำเร็จนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวนะฮะมันจะดังกรึบอย่างที่ผมบอกนะครับกระดูกจะอ้าออกจากกันครับกรึบถ้ามันอ้าออกจากกันเมื่อไหร่หมอนรองกระดูกก็จะไหลกลับที่เดิมครับ มันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทท่านผู้ชมก็จะค่อยๆหายแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอาการชาอาการปวดอาการที่ทรมานที่สุดเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นครับแล้วก็หายขอให้ท่านผู้ชมทำจนได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบเมื่อไหร่ละ มันโล่งแน่นอนนะครับอ่ะมาคราวนี้มันมีจุดสำคัญนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะทำไม่ได้ครับท่านี้มันยากมากนะครับมันยากเสียจริงๆนะเพราะเวลาทำนั้นเจ็บมากหมอบอกว่าห้ามก้มใครเป็นโรคหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยห้ามก้มถูกต้องครับหมอพูดถูกแค่ก้มแค่นี้เราก็เจ็บแล้วครับปื๊ดใช่ไหมเพราะฉะนั้นห้ามก้มมันถูกต้อง แต่กระบวนท่าที่ใช้รักษาเนี่ยเวลาก้มเนี่ยแขนมันค้ำยันแขนค้ำยันเราเราเนี่ยแขนค้ำยันนะฮะเพื่อให้กระดูกสันหลังเคลื่อนออกจากกันครับยืดออกเห็นไหมกระดูกสันหลังจะยืดออกอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมเราจึงใช้ท่านี้ได้ครับมันเป็นการก้มที่ถูกต้องนะครับอ่ะคราวนี้ ผมจะมาบอกว่าเวลาท่านผู้ชมเนี่ยจะทำท่านี้ ข้อแรกเลยเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องทำสามข้อให้สำเร็จก่อนนะฮะข้อที่หนึ่งแขนจะต้องตรง แขนเนี่ยต้องตรงนะครับข้อที่สองอย่ากั้นลมหายใจหรือเกร็งตัวนั่นเองนะห้ามกั้นลมหายใจห้ามเกร็งตัวนะครับข้อที่สามเนี่ยจะเอาไว้ทำในเดือนที่สองที่สามก็ก็ได้นะครับก็คือทำแรงๆคือโยกให้แรงที่สุดเท่าที่เคยแรงมานะครับเอาไว้ทำในเดือนที่สองที่สามก็ได้นะครับเมื่อท่านผู้ชมมั่นใจแล้วว่าแขนเราตรงเราไม่กั้นลมหายใจก็คือข้อหนึ่งข้อสองนะฮะมาดูกันนะครับข้อหนึ่งเนี่ยทำไมแขนมันถึงตรงยากนะครับ เราไม่เคยทำท่านี้มาก่อนท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น คนที่ทำท่าผมเนี่ยจะไม่มีใครทำแขนตรงได้เลยในครั้งแรกครับ จะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนนะครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ก็คือทำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน สี่ เวลานะครับ รอบละ สามสิบ ครั้ง ในช่วงเช้าอาจจะทำยากท่านผู้ชม เพราะว่าเรานอนทั้งวัน เส้นมันจะยึดไปหมด ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องทำถึง สามสิบ ก็ได้นะครับ อาจจะเหลือแค่ สิบ สิบห้า ก็ได้ คนที่ทำใหม่ๆนะครับ มันจะเจ็บมากนะครับ ก็ทำทุกวัน ฝึกทุกวัน แล้วแขนมันจะค่อยๆตรงเองครับ คนที่ทำใหม่ๆแขนจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม ก้มไปแขนมันจะงออย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมแขนเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม มันงออย่างเงี้ย ผมเหมือนกันฮะ แรกๆเลยผมก็ทำไม่ได้ แขนงออยู่อย่างเงี้ย เข้าไปไม่ได้นะครับ จนกระทั่งฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ โฟกัสไปที่แขน เพ่งไปที่แขนทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับ ผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนแขนตรงเลยครับ ตรงเปี้ยเลยนะฮะ แล้วเราก็เริ่มรักษาแล้ว พอเรามั่นใจว่าแขนเราตรงเปี้ยปุ๊บ เรามั่นใจว่าเราไม่กั้นลมหายใจแล้ว คือมนุษย์เราท่านผู้ชม เวลาเราเจ็บปวดอ่ะ มันจะกั้นลมหายใจอัตโนมัติครับ มนุษย์อ่ะ ธรรมชาติเลย มันจะเกร็ง มันจะกั้นนะฮะ เพราะว่าป้องกันตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝืนตรงนี้ว่าอย่าเกร็งอย่ากั้นนะ เราก็ทำไป ห้ามเกร็งห้ามกั้น เพราะถ้าท่านผู้ชมเกร็งเมื่อไหร่กระดูกมันจะไม่ลั่นนะ อย่างเช่นนิ้วนะ ผมเกร็งไว้นะ ผมดึงไม่ลั่นใช่ไหม แต่ถ้าผมไม่เกร็งนะ ผมไม่เกร็งดังไหมครับ นะ ผมไม่เกร็งมันก็ดังนะ มันก็คือหลักการเดียวกัน เพราะฉะนั้นห้ามเกร็งห้ามกั้นนะครับ ข้อหนึ่งแขนตรง ข้อสองไม่เกร็งไม่กั้นนะครับ พอเรามั่นใจละ เดือนที่สามทำแรงๆนะ เราก้มไปเลยครับ ก้มไปแขนตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ใส่แรงๆเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่แรงๆเลยครับ ท่านผู้ชมเนี่ยทำแรกๆมันจะปวดเอ็นร้อยหวายนะ ปวดถึงก้นกบ ปวดไปถึงกระดูกนะฮะ ปวดมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจนะ มันจะเป็นเหมือนกันแทบทุกคนนะครับ บางคนก็เจ็บหน้าอกเวลาทำอะ หน้าอกแทบฉีกออกจากกันนะฮะ บางคนก็ปวดแขน ปวดข้อมือ ปวดหน้าขา อาการเหล่านี้ก็คืออาการที่มันเกิดจากที่เราไม่เคยทำมาก่อนครับ กล้ามเนื้อทุกส่วนที่ไม่เคยทำท่านี้มันก็จะมีการอักเสบเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ทำต่อไปนะครับ พยายามผ่านจุดเจ็บไปให้ได้ในเดือนแรกนะ ผ่านจุดนี้ให้ได้ ถ้าผู้ชมผ่านจุดเจ็บในเดือนแรกได้นะ เดือนที่สองที่สามจะดีขึ้นเป็นลำดับ จะหายเหมือนเพื่อนๆในคอมเมนต์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆทำไปนะครับ อ่ะ หลายท่านบอกแขนมันไม่ตรง มันมีวิธีไหมที่จะทำให้แขนตรง เพราะว่า มันตรงยากเหลือเกินนะ มีครับ ท่านผู้ชมไปหาผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนะฮะ เอาผ้าขาวม้านะครับ พันไปที่ก้นนะฮะ พันไปที่ก้นแล้วมามัดด้านหน้านะฮะ ผ้าขาวม้าก็จะห้อยอยู่ประมาณด้านนี้นะฮะ ให้ท่านผู้ชมเอามือนะจับผ้าขาวม้าไว้นะครับ แล้วใช้อุ้งมือสองข้างดันหน้าขาเหมือนเดิมนะฮะ มือมันจะมุดเข้าไปข้างในหน่อยนึงได้ครับ ทำให้เรามีระยะของแขนมากขึ้นนะฮะ พอเราก้มไปปุ๊บมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่า แขนก็จะเริ่มตรงได้ ท่านผู้ชมก็ทำไปเรื่อยๆ ใช้ผ้าขาวม้านี่แหละ จนกระทั่งท่านผู้ชมเลิกใช้ผ้าขาวม้า เพราะค่อยๆขยับแขนขึ้นมาเรื่อยๆ ทำและค่อยๆขยับแขนตรงจุดที่ผมต้องการให้ได้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะแขนตรงง่ายขึ้นนะครับ <coughs> อ่ะ หลายคนบอกไม่ใช่ผ้าขาวม้าได้ไหม เพราะว่าพกผ้าขาวม้าไปที่ทำงานไม่ได้ โอเคได้ <laughs> ก็ ใช้มือก็ได้ครับกำกางเกงไว้กำกางเกงไว้อย่างนี้แน่นๆเห็นไหมพอกำกางเกงแน่นๆทุบใช้อุ้งมือดันนะฮะมันก็จะมีหลักการคล้ายๆกันนะเห็นไหมแล้วก็กำกางเกงไว้กันลื่นฮะอุ้งมือก็ดันนะ มันก็ได้เหมือนกันนะทดแทนกันได้นะครับก็พยายามทำท่าที่ผมสอนเนี่ยทุกวันท่านผู้ชม อาจจะเจ็บอาจจะปวดอาจจะทรมานมากกว่าเดิมก็ไม่เป็นไรเราก็อดทน ทำไปเรื่อยๆค่อยๆฝึกค่อยๆฝนไปนะฮะ พอท่านผู้ชมทำจนช่ำชองทำจน ฝึกจนแบบชำนาญอะช่ำชองเชี่ยวชาญอะ มันจะเกิดผลเลยครับมันจะเหมือนกับว่าเรานั้น ทำคล่องขึ้นรู้เหลี่ยมมากขึ้นและวันหนึ่งฮะท่านผู้ชมมันก็จะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับถ้ามันได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกึก อาจจะได้ยินแค่กึกเดียว ก็ส่งสัญญาณที่ดีแล้วกึกเดียวอาจจะดังแค่ข้อเดียวไม่รู้ข้อไหนอะดังกึกอาจจะไม่ใช่ข้อที่เป็นหรืออาจจะฟุกจัดไปโดนข้อที่เป็นมันก็จะหายเลยเหมือนกันนะครับแต่ส่วนลึกแล้วผมอยากให้ท่านผู้ชมทำให้มันดังกรึบเป็นลูกระนาดแบบนี้มันจะได้ หลายๆข้อมันก็จะได้เข้าทุกข้อโอเคไหมนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะ พยายามฝึกฝนอย่าไปท้อใจอย่าไปคิดมากไม่ต้องกังวลใจนะท่านผู้ชมมาโชคดีที่สุดแล้วที่มาเจอคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยทำตามไปเรื่อยๆท่านผู้ชมก็จะสามารถกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆกลับมาทำงานประจำได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้นะฮะไม่ต้องกินยาละไม่ต้องทรมานละไม่ต้องทำบำบัดอะไรละทำแบบนี้ที่บ้านไม่เสียเงินไม่ได้บาทเดียวเชื่อใจกันหน่อยนะพยายามเชื่อใจกันหน่อยลองดูก่อนนะแล้วก็ทำไปนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะกลับมาขอบคุณผมนะว่าขอบคุณมากๆเลยโชคดีจริงๆที่เจอคลิปนี้นะท่านผู้ชมจะพูดอย่างนี้นะฮะผมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีอย่างที่ท่านผู้ชมหวังไว้นะครับแล้วก็ ฝึกทำนะอย่าขี้เกียจนะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมเมื่อท่านผู้ชมทำดีขึ้นหรือหายแล้วนะครับขอท่านผู้ชมนั้นช่วยลงคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าท่านผู้ชมนั้นทำดีขึ้นแล้วก็ทำแล้วก็หายจริงๆนะฮะพอท่านผู้ชมลงคอมเมนต์แล้วเนี่ย ไอคอมเมนต์เหล่านี้นะฮะถ้าท่านผู้ชมลงไปเนี่ยมันจะเป็นพลังมหาศาลมากเลยนะสำหรับผู้ป่วยท่านใหม่ที่เข้ามาเจอนะพอเขาเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะบางทีเขาก็ไม่เชื่อนะครับ นอกจากว่าจะมีคนมาการันตีนะข้างล่างคอมเมนต์นั่นเองนะครับ เมื่อเขาอ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกอุ่นใจรู้สึกมีกำลังใจนะรู้สึกมีความหวังว่าอยากจะหายเหมือนเพื่อนๆนะฮะก็ อ่านมากๆมันก็มีกำลังใจมากนะก็ขอกอบกราบขอบพระคุณนะทุกท่านเลยนะที่รับชมแล้วก็นำไปทำแล้วดีขึ้นแล้วก็นำคอมเมนต์มาลงนะฮะอาจจะเล่าประวัติตัวเองนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรฮะให้มันมีกำลังใจให้มี story นะฮะเราก็จะได้มีกำลังใจที่จะหายไปด้วยกันเนาะผู้ป่วยหลายท่านนะมืดแปดทิศมิดแปดด้านคือไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะรักษามาหมดแล้วไม่หาย พอมาเจอคลิปนี้เหมือนแสงสว่างนะเหมือนความหวังว่าเอ้ย มันน่าจะได้นะคนไทยด้วยกันด้วยแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรมาเฟกมาโกหกก็คุยกันบ้านๆนี้นะแล้วก็มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์กันแบบนี้นะฮะมันน่าจะทำให้ท่านผู้ชม มีความหวังนะฮะรู้สึกหายกังวลใจมากขึ้นผมก็เป็นกำลังใจให้เนาะ อ่ะ ท่านผู้ชมที่มีคำถามนะฮะอยากจะถามผมโดยตรงนะฮะ ผมเนี่ย stream ทุกวันพุธนะครับ stream หมายความว่าอะไรทำรายการสดทุกวันพุธถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ท่านผู้ชมเข้ามาดูได้ทุกวันพุธสามทุ่มตรงนะครับผมก็จะเข้ามาอธิบายทุกอย่างท่านผู้ชมก็สามารถพิมพ์ข้อความมาเลยครับอยากรู้อะไรอยากถามอะไรพิมพ์มาวันนั้นนะฮะผมก็จะตอบสดๆในวันนั้นนะครับ วันพุธสามทุ่มตรงนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนละขอให้ท่านผู้ชมนั้นโชคดีนะครับหายวันหายคืนนะฮะทำทุกวันอย่าขี้เกียจทำสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ